สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาเจอกับพลอยและช่อง Siam Legal กันอีกครั้งนะคะ เพื่อให้คุณและคู่หมั้นชาวอเมริกันของคุณเข้าใจการขอวีซ่า K วัน หรือวีซ่าคู่หมั้นให้มากขึ้น วันนี้เรามีคู่มือมาให้คุณค่ะ วีซ่า K วัน หรือที่รู้จักในชื่อวีซ่าคู่หมั้นของสหรัฐอเมริกา ช่วยให้คุณในฐานะคู่หมั้นเข้าไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อไปแต่งงานได้ วีซ่านี้เป็นวีซ่าที่ใช้เข้าประเทศได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งอนุญาตให้เข้าสหรัฐได้ภายใน หก เดือนนับจากวันที่ออกวีซ่า และนอกจากนี้ยังช่วยให้คุณสามารถขอใบอนุญาตทำงานในสหรัฐและหางานท้องถิ่นได้ และยังเปิดโอกาสให้คุณสามารถยื่นขอกรีนการ์ดและสามารถอาศัยได้อย่างถาวรในอนาคตด้วยค่ะ นอกจากนี้คุณสามารถยื่นขอวีซ่า เค ทู พร้อมกับวีซ่าหลักได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งจะอนุญาตให้บุตรของคุณที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี และยังไม่แต่งงานเดินทางมาพร้อมกับคุณได้ค่ะ จะมีข้อกำหนดบางอย่างที่คุณต้องปฏิบัติตามหากต้องการยื่นขอวีซ่า K วัน ค่ะ โดยที่คุณต้องมีเจตนาที่จะใช้วีซ่านี้เพื่อวัตถุประสงค์ในการแต่งงานเท่านั้น คุณทั้งคู่ต้องสามารถแต่งงานกันได้ตามกฎหมาย และคุณทั้งคู่ต้องได้เจอกันในชีวิตจริงภายใน สอง ปีก่อนการยื่นขอวีซ่า K วัน ค่ะ คู่หมั้นของคุณในฐานะชาวอเมริกันจะถูกเรียกว่าผู้ยื่นคำร้อง คู่หมั้นของคุณต้องจัดเตรียมหลักฐานการเป็นพลเมืองสหรัฐ เช่น หนังสือเดินทาง หรือใบประกาศนียบัตรการเป็นพลเมือง เอกสารส่วนตัวของผู้ยื่นคำร้อง เอกสารการสนับสนุนทางการเงิน ซึ่งรู้จักกันในชื่อแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามสี่ ค่ะ และเอกสารการเสียภาษีล่าสุด เพื่อเป็นหลักฐานว่าคู่หมั้นของคุณสามารถสนับสนุนทางการเงินให้แก่คุณได้ค่ะ คู่หมั้นของคุณยังต้องกรอกแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสองเก้า เอฟ หรือที่รู้จักกันในชื่อแบบฟอร์มคำร้องสำหรับคู่หมั้นต่างชาติ ซึ่งเป็นแบบฟอร์มกรอกข้อมูลส่วนตัวของทั้งคู่ที่ต้องส่งไปที่ ยู เอส ซี ไอ เอส และคุณต้องจัดเตรียมหลักฐานเพิ่มเติมในภายหลังค่ะ คุณในฐานะคู่หมั้นชาวไทยจะรับบทบาทเป็นผู้รับประโยชน์ ผู้รับประโยชน์จะต้องกรอกแบบฟอร์มใบสมัคร ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ทำการตรวจสุขภาพและจัดเตรียมหนังสือเดินทางไทยที่ยังใช้ได้ รูปถ่ายขนาดพาสปอร์ต สอง ใบ เอกสารส่วนตัวของผู้สมัคร และใบรับรองประวัติอาชญากรรมค่ะ ทั้งคุณและคู่หมั้นของคุณต้องสามารถแสดงหลักฐานความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ได้ ตัวอย่างเช่น รูปถ่ายด้วยกันหลักฐานการหมั้น คำให้การจากครอบครัวที่ยืนยันการหมั้น และการจองการเดินทางเป็นต้นค่ะ ขั้นแรกในการขอวีซ่า K วัน ให้คุณยื่นคำขอ ไอ หนึ่งสองเก้า เอฟ และเอกสารที่จำเป็นทั้งหมดให้ ยู เอส ซี ไอ เอส หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคำขอของคุณแล้ว คำขอของคุณจะถูกส่งต่อไปยังศูนย์วีซ่าแห่งชาติประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ เอ็น วี ซี ค่ะ และเจ้าหน้าที่ที่ เอ็น วี ซี จะตรวจสอบคำขอของคุณเพิ่มเติมค่ะ หากคำขอของคุณได้รับการอนุมัติก็จะถูกส่งไปยังสถานทูตหรือสถานกงสุลสหรัฐในประเทศไทย หลังจากนั้นคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมและนัดหมายวันสัมภาษณ์วีซ่าค่ะ เมื่อสัมภาษณ์เสร็จสิ้นและผ่านการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่สถานทูตก็จะออกวีซ่า K วัน ให้กับคุณค่ะ การสัมภาษณ์เป็นส่วนที่สำคัญมากในกระบวนการขอวีซ่า K วัน สถานทูตสหรัฐจะส่งคำแนะนำทางอีเมลไปให้คุณเพื่อให้นัดหมายวันสัมภาษณ์ และคุณควรนัดหมายวันสัมภาษณ์หลังจากได้รับอีเมลนี้เท่านั้นค่ะ คุณต้องเตรียมเอกสารทั้งหมดก่อนเข้าร่วมการสัมภาษณ์ค่ะ และเพื่อช่วยในการเตรียมตัวทางสถานทูตจะส่งชุดเอกสารที่เรียกว่า K Visa Package สาม และ สี่ ซึ่งระบุเอกสารทั้งหมดที่คุณต้องเตรียมไป แต่คุณจะไม่สามารถเข้าร่วมสัมภาษณ์กับคู่หมั้นของคุณได้นะคะ ดังนั้นจึงควรแน่ใจว่าคุณได้เตรียมตัวล่วงหน้ามาอย่างดีค่ะ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบการสัมภาษณ์จะประเมินคำขอวีซ่า K-1 ของคุณ และเอกสารอื่น ๆ ที่คุณจัดเตรียมมา ในระหว่างการสัมภาษณ์คุณจะถูกถามคำถามต่าง ๆ โดยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณและคู่หมั้นของคุณค่ะ คุณควรแสดงเอกสารพิสูจน์ความสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่ ใจเย็นเมื่อถูกถามคำถาม และให้คำตอบที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ การตัดสินขั้นสุดท้ายของวีซ่า K-1 ของคุณจะถูกตัดสินเมื่อผ่านการสัมภาษณ์แล้วเท่านั้นค่ะ ดังนั้นคุณจึงไม่ควรจองตั๋วเครื่องบินจนกว่าจะได้รับวีซ่า นอกจากนี้ควรแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยสำหรับการสัมภาษณ์ด้วยนะคะ หลังจากที่วีซ่า K-1 ได้รับการอนุมัติแล้ว จะมีข้อกำหนดหลังการอนุมัติที่ต้องปฏิบัติตามค่ะ หลังจากที่สถานทูตแจ้งผลให้คุณทราบแล้ว คุณจะได้รับหนังสือเดินทาง และวีซ่าคืนทางไปรษณีย์ซึ่งจะมีวีซ่า K-1 อยู่ในนั้น และคุณต้องเดินทางมาที่สหรัฐภายใน หก เดือน หลังจากวันที่ออกวีซ่าค่ะ เมื่อคุณมาถึงสหรัฐแล้ว คุณจะมีเวลา เก้าสิบ วันในการแต่งงาน และลงทะเบียนการแต่งงานกับคู่หมั้นของคุณในสหรัฐ หากไม่สามารถแต่งงานภายในเวลาที่กำหนดวีซ่าของคุณจะเป็นโมฆะและคุณจะต้องออกจากสหรัฐ และกลับไปที่ประเทศไทยเพื่อเริ่มกระบวนการขอวีซ่าใหม่อีกครั้งค่ะ หลังจากที่แต่งงานกันแล้ว คุณจะมีสิทธิ์ยื่นขอปรับสถานะในสหรัฐ เพื่อรับบัตรประจำตัวผู้พำนักถาวร ซึ่งเรียกว่ากรีนการ์ดค่ะ หากคุณต้องการยื่นขอวีซ่า K-1 ของสหรัฐติดต่อ Siam Legal เพื่อขอรับการช่วยเหลือได้เลยค่ะ ในฐานะบริษัทกฎหมายชั้นนำที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ที่ปรึกษาด้านวีซ่าต่างประเทศของเรา มีทักษะและความเชี่ยวชาญในการแนะนำคุณในทุกขั้นตอน เพื่อให้คุณสามารถเดินทางไปที่สหรัฐได้อย่างรวดเร็วและราบรื่นที่สุดค่ะ และนี่คือคู่มือ K-1 ทั้งหมดค่ะ อย่าลืมกดไลค์และติดตามพวกเรา Siam Legal เอาไว้เพื่อรอฟังข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับวีซ่านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ